สวัสดีครับ พบกับครูเก่ง ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้า ข้อที่สามนะครับ หาผลบวกผลลบของเศษส่วนและจำนวนคละ ตัวนะครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้า ข้อที่สี่นะครับ เป็นการหาผลคูณผลหารของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ เราจะนำตัวชี้วัดสองตัวนี้นะครับมารวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นเรื่อง การบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ จะมีด้วยกันสองกรณีนะครับ หนึ่ง ในกรณีที่มีวงเล็บ สอง ในกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะครับ การบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนในเรื่องของในกรณีที่มีวงเล็บนะครับ หมายความว่าเรานะครับต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วค่อยหาผลลัพธ์กับนอกวงเล็บทีหลังนะครับ มาดูตัวอย่าง แรกกันก่อนนะครับ วงเล็บเปิดเศษสี่ส่วนหกลบเศษหนึ่งส่วนแปดวงเล็บปิดหาร หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ก่อนอื่นครับเราก็เขียนวิธีทำก่อนนะครับ ให้เรา นำโจทย์ลงมาเขียนครับ เห็นไหมครับ หารก็ดึงลงมานะครับ แต่ให้เราเปลี่ยน หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองครับที่เป็นจำนวนคละนะครับ ให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน ก็จะได้ เศษสิบสามส่วนสิบสองนะครับ เท่ากับ คราวนี้ ในกรณีมีวงเล็บเราต้องทำในวงเล็บก่อน แต่ในวงเล็บสังเกตดูดีครับ เป็นเรื่องของการลบเศษส่วนนะครับ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ ถึงจะลบกันได้ ตัวส่วนของข้อนี้จะเป็นหกกับแปดนะครับ หมายความว่าเราต้องทำตัวส่วนหกกับแปดนี้ให้เท่ากันนะครับ ทำได้เท่าไหร่ครับ มาดูกันครับ เราต้องทำตัวส่วนหกและแปดให้เท่ากับเท่าไหร่ครับ นี่ไงครับ จำ ได้ไหมครับ เราเคยหามาแล้วในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนนะครับ ที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ก็คือให้เราเขียนหกนะครับ แล้วก็แปดนะครับ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ เราหามาก่อนสักห้าจำนวนนะครับ ต่อไปครับเราก็ไปหาของแปดครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ สังเกตไหมครับว่าตัวที่เหมือนกันคือตัวเลขยี่สิบสี่ครับ หมายความว่า ตัวส่วนของข้อนี้เราต้องทำให้เท่ากับยี่สิบสี่ครับ มาดูครับ ในวงเล็บเมื่อกี้เราดูแล้วว่าต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับ ดังนั้นเศษสี่ส่วนหกนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ เราดูตัวด้านล่างครับก็คือหกคูณอะไรครับได้ยี่สิบสี่ คูณสี่ทั้งเศษและส่วนนะครับ เครื่องหมายลบ นะครับต่อไปก็นำเศษหนึ่งส่วนแปดมาเขียนครับเราก็ไปดูว่าตัวส่วนครับเลขแปดครับแปดคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ครับ แปดคูณสามเวลาคูณครับคูณทั้งเศษและส่วน แล้วก็ใส่วงเล็บให้เขาครับปิดไว้นะครับ หารนะครับเศษสิบสามส่วนสิบสองก็อยู่เหมือนเดิมครับ ตัวนี้อยู่ด้านนอกครับไม่ต้องไปยุ่งก่อนครับเอามาเขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับ เท่ากับวางให้ตรงกันนะครับ คราวนี้เราไปดูในวงเล็บครับ เรานำสี่ไปคูณกับสี่นะครับส่วนด้วยหกไปคูณกับสี่ก็จะได้เศษสิบหกส่วนยี่สิบสี่ เห็นไหมครับเครื่องหมายลบดึงลงมานะครับ ไปดูตัวด้านหลังครับ นำเศษหนึ่งส่วนแปดคูณกับสามส่วนสามตรงนี้ครับก็เอาตัวเศษคูณตัวเศษส่วนคูณตัวส่วนก็จะได้ เศษสามส่วนยี่สิบสี่นะครับ ก็วงเล็บใส่ให้เรียบร้อยนะครับเครื่องหมายหารนะครับเศษสิบสามส่วนสิบสองเราก็ดึงลงมาเขียนไว้ตามปกติครับเพราะอยู่นอกวงเล็บนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันก่อนนะครับ คราวนี้มาดูในวงเล็บครับ สังเกตดูว่าตัวส่วนเราเท่ากันแล้วนะครับให้เรานำตัวเศษมาลบกันได้เลยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับครับก็คือครับนำหกไปลบกับสามครับก็จะเหลือเศษสิบสามครับตัวส่วนยี่สิบสี่เหมือนเดิมนะครับเครื่องหมายหารดึงลงมาเศษสิบสามส่วนสิบสองก็ดึงลงมาครับเอาไว้ต่อท้ายด้านหลัง คราวนี้ครับสังเกตดูครับว่าเป็นการหารเศษส่วนแล้วนะครับเครื่องหมายเท่ากับนะครับ การหารเศษส่วนยังจำได้ไหมครับในคลิปที่แล้วครับเราเรียนไปแล้วก็คือตัวหน้าวางเหมือนเดิมก็คือเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับแล้วก็ให้กลับเศษส่วนตัวหลังครับจากสิบสามส่วนสิบสองกลายเป็นเศษสิบสองส่วนสิบสามเห็นไหมครับ คราวนี้ครับเราก็ทำการตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ ก็ตัดได้ก็คือตรงนี้สิบสองกับยี่สิบสี่ครับ ครูเก่ง ก็ขีดทิ้งไว้เลยนะครับ ใช้แม่สิบสองเลยสิบสอง หนึ่ง สิบสองเห็นไหมครับสิบสอง สอง ยี่สิบสี่เห็นไหมครับตัดด้านบนก็ใส่ด้านบนตัดด้านล่างก็ใส่ด้านล่างครับ มีอีกไหมครับที่ตัดได้ ก็คือสิบสามกับสิบสามตัดได้ครับ ก็คือใช้แม่สิบสามเลยสิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม หนึ่ง สิบสามเห็นไหมครับ ตัดด้านบนเขียนด้านบนตัดด้านล่างเขียนด้านล่างนะครับจำไว้นะครับ ต่อไปครับ ครูเก่งเขียนลูกศรโยงมาฝั่งนี้นะครับเพราะที่ไม่จุนะครับเท่ากับนะครับนักเรียนก็นำตัวด้านบนครับจะเหลืออะไรครับก็จะเหลือหนึ่งคูณกับหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็นำมาเขียนครับจะได้หนึ่งคูณหนึ่ง ส่วนด้วยทั้งหมดครับ ตัวด้านล่างครับก็จะเหลือ สองคูณกับหนึ่งก็จะได้สองคูณหนึ่งครับ เท่ากับครับให้ตรงกันคราวนี้ครับให้เรานำตัวบนคูณตัวบนครับแล้วก็ตัวด้านล่างคูณตัวด้านล่างครับหรือตัวเศษคูณเศษและตัวส่วนคูณส่วนครับข้อนี้ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสอง คำตอบของข้อนี้ครับจะตอบเศษหนึ่งส่วนสองพอจะเข้าใจไหมครับกับตัวอย่างแรกครับ ต่อไปครับ เรา มาดูในตัวอย่าง ข้อที่สองนะครับ คราวนี้สังเกตไว้ดีนะครับวงเล็บไปอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ แปดเศษหนึ่งส่วนแปดหารวงเล็บเปิดเศษสามส่วนสี่คูณเศษห้าส่วนเก้าวงเล็บปิดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะครับ เขียนวิธีทำก่อนครับขั้นตอนแรกคราวนี้ครับให้เราดูครับแปดเศษหนึ่งส่วนแปดครับเป็นจำนวนคละให้เราเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินครับก็นำแปดตัวด้านล่างไปคูณตัวด้านหน้าครับแปด แปด หกสิบสี่บวกตัวเศษคือหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับหกสิบห้าส่วนแปดเหมือนเดิม เราก็นำมาเขียนครับเศษหกสิบห้าส่วนแปดเครื่องหมายหารครับดึงลงมานะครับคราวนี้ไปดูในวงเล็บครับแล้วก็ดึงลงมาเขียนก่อนครับต่อไปครับเครื่องหมายเท่ากับ นะครับ คราวนี้เราไปดูในวงเล็บครับตรงนี้ สังเกตดูว่าเราสามารถตัดได้ไหมครับ กรณีที่มีวงเล็บนะครับเราต้องทำในวงเล็บก่อนตัดได้ไหมตัดได้คือสามกับเก้าขีดทิ้งเลยครับ ครูเก่งก็ใช้แม่สาม สามอะไรได้สาม สาม หนึ่ง สาม สามคูณอะไรได้เก้า สาม สาม เก้าเห็นไหมครับ ต่อไปครับดูในวงเล็บครับตัดได้อีกไหมตัดไม่ได้ใช่ไหมครับ อ่าถือว่าจบแล้วครับในเรื่องของวงเล็บตรงนี้นะครับ ดังนั้นครับตรงนี้ เศษหกสิบห้าส่วนแปดเราก็เอามาเขียนไว้ก่อนเลยครับเครื่องหมายหารนะครับเอามาเขียนไว้เลยไปดูในวงเล็บครับในวงเล็บก็จะเหลือหนึ่งคูณกับห้านะครับก็จะได้ห้านะครับส่วนด้วยนะครับ ตัวด้านล่างครับจะเหลือ สี่คูณกับสามก็จะได้สิบสอง นะครับตัวในวงเล็บก็จะได้เศษห้าส่วนสิบสองนะครับ ต่อไปครับมาดูตรงนี้ครับที่เราได้ค่ามาแล้วในวงเล็บครับ จะเป็นเรื่องการหารเศษส่วนแล้ว เขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันครับ การหารเศษส่วนครับหลักขั้นตอนมีอยู่ครับจำได้ไหมครับ หนึ่งตัวหน้าวางเหมือนเดิมนะครับก็คือเศษหกสิบห้าส่วนแปดวางเหมือนเดิม สองให้เราเปลี่ยนหารนะครับเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ สามนะครับให้เรากลับเศษส่วนตัวหลังครับจากเศษห้าส่วนสิบสองกลายเป็นเศษสิบสองส่วนห้านะครับอ่ากลายเป็นเศษสิบสองส่วนห้า ครับคราวนี้เป็นเรื่องของการคูณครับตัดได้ไหม ถ้าตัดได้ขีดเลยครับครูเก่งขีดนะครับครูเก่งตัดห้ากับหกสิบห้าครับข้อนี้ใช้แม่ห้าครับ ห้าอะไรได้ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้าอะไรได้หกสิบห้าครับห้าคูณกับสิบสามครับได้หกสิบห้า มีอีกไหมครับที่ตัดได้ มีอีกครับแปดกับสิบสองนะครับข้อนี้ครูเก่งจะใช้แม่สี่นะครับสี่คูณอะไรได้แปด สี่ สอง แปด สี่คูณอะไรได้สิบสอง สี่ สาม สิบสอง เห็นไหมครับตัดด้านล่างเขียนด้านล่างตัดด้านบนเขียนด้านบนนะครับจำไว้นะครับ มีอีกไหมครับที่ตัดได้ถ้าไม่มีแล้วนะครับเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันครับ ตัวเศษด้านบนครับเราจะเหลือ เศษสิบสามคูณกับสามครับตรงนี้ครับ แล้วก็เอามาคูณกันเลยครับครูเก่งจะลัดขั้นตอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องมาเขียนในรูปของการคูณแล้วนะครับ เอาสิบสามไปคูณสามได้เลยครับจะได้สามสิบเก้า ส่วนด้วยตัวส่วนครับจะเหลือสองคูณกับหนึ่งก็จะได้สองเป็นตัวส่วนครับสังเกตดูว่าเศษสามสิบเก้าส่วนสองเป็นเศษเกินนะครับเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ตรงนี้ครับ การทำเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับมาดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นครับเราก็ตั้งจุดไว้ก่อนครับเขียนเครื่องหมายหารยาวนะครับนำสามสิบเก้าเป็นตัวตั้งแล้วเอาสองมาหารครับ เวลาหารหารทีละหลักนะครับ หารจากหน้าไปหลังนะครับสองนะครับไปหารสามก็คือสองคูณอะไรได้สามครับ ใกล้เคียงสุดก็คือสองคูณหนึ่งครับใส่หนึ่งข้างบนสองคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ ได้สองใส่ข้างล่างครับ ก็นำสามมาลบกับสองตรงนี้ครับก็จะเหลือหนึ่ง ต่อไปครับ จะหาค่าเลขเก้าครับแล้วก็ดึงเก้าลงมาครับ จะกลายเป็นเลขสิบเก้าแล้วต่อไปสองไปหารสิบเก้าครับหมายความว่าสองคูณอะไรได้สิบเก้า ก็ไม่มีใกล้เคียงครับไม่เกินสิบเก้าครับก็คือสองคูณกับเก้านะครับจะได้เท่ากับสิบแปด ดังนั้นครับให้เรานำสิบเก้ากับสิบแปดมาลบกันครับ ก็คือตรงนี้ก็เก้าลบแปดก็จะเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็จะเหลือศูนย์นะครับ จบนะครับคราวนี้เราขีดเส้นครับง่ายๆครับนับหนึ่ง สองขีดเส้นครับหนึ่ง สองขีดเส้นครับท้ายสุดให้เราขีดสองเส้นนะครับ คราวนี้ คำตอบเราได้แล้วครับเวลาอ่านอ่านเหมือนงองูนะครับตอนแรกเราอ่านก่อนก็คือ สิบเก้านะครับแล้วก็มาเขียนครับสิบเก้านะครับ ได้ขีดตรงกลางไว้นะครับก็คือเครื่องหมายเศษส่วนขีดไว้ตรงกลางเลย นะครับเศษหนึ่งเห็นไหมครับ ตัวเศษหนึ่งครับก็เขียนเศษหนึ่งไว้นะครับส่วนสองเห็นไหมครับส่วนสองก็เขียนส่วนสองนะครับเห็นไหมครับอ่านเหมือนงองูครับก็คือจะได้สิบเก้าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับ ดังนั้นครับ ตรงนี้ครับเศษสามสิบเก้าส่วนสองก็จะได้สิบเก้าเศษหนึ่งส่วนสองครับเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ พอจะทำได้ไหมครับกับตัวอย่างที่สองครับ เรามาดูตัวอย่างที่สามอีกสักข้อครับ คราวนี้ครับครูเก่งให้เครื่องหมายหารกับบวกนะครับ เศษเจ็ดส่วนแปดหารวงเล็บเปิดเศษสองส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนสี่วงเล็บปิดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมครับก่อนอื่นครับเขียนวิธีทำ นะครับ เศษเจ็ดส่วนแปดนำมาเขียนก่อนได้เลยครับหารกับ วงเล็บนะครับเศษสองส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนสี่วงเล็บปิดเอาจุดมาเขียนก่อนครับตรงนี้สังเกตดูดึงจุดมาได้เลยเพราะว่าไม่ต้องทำเป็นเศษเกินเลยครับเพราะไม่มีจำนวนคละเลยข้อนี้นะครับ เท่ากับครับ ไปดูในวงเล็บครับมีวงเล็บทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บจะได้เศษสองส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนสี่เห็นไหมครับสังเกตดูตัวส่วนเป็นห้ากับสี่ ข้อนี้ครับเราต้องทำตัวส่วนห้ากับสี่ครับให้เท่ากันครับก็ก่อนอื่นครับก็เขียนเศษเจ็ดส่วนแปดมาก่อนครับเครื่องหมายหารตั้งไว้ก่อนเลยครับไปดูในวงเล็บครับก็คือเราต้องทำตัวส่วนห้ากับสี่นะครับให้เท่ากันก่อน ได้เท่าไหร่ครับมาดูครับก็คือนี่ครับ เราตั้งสี่กับห้าครับต้องทำตัวส่วนสี่และห้าให้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็คูณครับสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบเห็นไหมครับห้าเหมือนกันครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบเห็นไหมครับสังเกตดูว่าตัวส่วนเหมือนกันคือเลขยี่สิบหมายความว่าตรงนี้ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับยี่สิบครับ ดังนั้นครับเราก็นำมาเขียนครับเศษสองส่วนห้าครับ ก็ไปดูตัวส่วนด้านล่างครับห้าคูณอะไรครับได้ยี่สิบครับ คูณสี่เห็นไหมครับคูณทั้งเศษและส่วนเครื่องหมายบวกครับ ต่อไปครับนำเศษหนึ่งส่วนสี่ด้านหลังครับมาเขียนครับ ก็ไปดูครับว่าตัวส่วนสี่คูณอะไรได้ยี่สิบครับ คูณกับห้าครับเวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนนะครับแล้วก็ใส่วงเล็บเปิดปิดให้เรียบร้อยครับ ที่เป็นในวงเล็บนะครับ ต่อไปครับเครื่องหมายเท่ากับเขียนตรงกันนะครับเศษเจ็ดส่วนแปดเอามาเขียนไว้เลยครับเครื่องหมายหารเอามาเขียนไว้เลยครับเอามาเขียนทิ้งไว้เลย ไปดูในวงเล็บครับในวงเล็บ ไปดูว่าสองคูณสี่ส่วนด้วยห้าคูณสี่ตรงนี้ครับก็จะได้เท่ากับ เศษแปดส่วนยี่สิบนะครับบวกนะครับตัวด้านหลังครับ นำหนึ่งครับไปคูณกับห้าตัวส่วนด้วยสี่คูณกับห้าครับก็จะได้เศษห้าส่วนยี่สิบนะครับใส่วงเล็บให้ก่อนนะครับเพราะเราต้องทำของในวงเล็บก่อนนะครับ ต่อไปครับเครื่องหมายเท่ากับ ให้เรานำเศษเจ็ดส่วนแปดนะครับและเครื่องหมายหารลงมาเขียนไว้ก่อนตั้งไว้เลยครับเพราะเรายังไม่ยุ่งกับตัวนี้ก่อนนะครับไปดูในวงเล็บครับสังเกตดูในวงเล็บตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันเราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยครับ ก็คือนำแปดไปบวกกับห้าครับก็จะได้เศษสิบสามส่วนยี่สิบนะครับคราวนี้เป็นเรื่องของการหารครับ เศษส่วน นะครับหนึ่งตัวด้านหน้าเขียนไว้เหมือนเดิมเสมอครับสองให้เปลี่ยนหารเป็นคูณ สามครับให้กลับเศษเป็นส่วนครับจากเศษสิบสามส่วนยี่สิบกลายเป็นเศษยี่สิบส่วนสิบสามนะครับคราวนี้เรามาสังเกตดูตรงนี้ครับว่าตัดได้ไหมครับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตัดได้ครับแปดกับยี่สิบนะครับเราก็ขีดทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับข้อนี้ครูเก่งจะใช้แม่ สี่ครับสี่อะไรได้แปด สี่ สอง แปดเห็นไหมครับตัดด้านล่างเขียนด้านล่างครับจำไว้เสมอ สี่อะไรได้ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบครับตัดด้านบนก็เขียนด้านบนมีอีกไหมครับที่ตัดได้ ถ้าไม่มีแล้วนะครับให้เรานำตัวเศษมาคูณกันก็คือเจ็ดคูณกับห้านะครับ ก็จะได้เท่ากับ นะครับสามสิบห้าส่วนด้วยตัวส่วนด้านล่างครับจะเหลือสองคูณกับสิบสาม ก็จะได้ยี่สิบหกครับ สังเกตดูว่าเศษสามสิบห้าส่วนยี่สิบหกเป็นเศษเกินครับเราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับทำได้อย่างไรครับมาดูครับ ก่อนอื่นครับให้เราเขียนเครื่องหมายหารยาวก่อนครับแล้วก็นำสามสิบห้ามาเป็นตัวตั้ง และยี่สิบหกมาเป็นตัวหารครับ ตรงนี้ครับยี่สิบหกนะครับคูณอะไรได้สามมีไหมไม่มีใส่ศูนย์ครับ มองเป็นเลขสามสิบห้าครับสองหลัก ยี่สิบหกคูณอะไรได้สามสิบห้าครับใกล้เคียงสุดก็คือยี่สิบหกคูณหนึ่งก็ใส่หนึ่งครับ แล้วก็ใส่ยี่สิบหกครับด้านล่างนะครับแล้วนำมาลบกันครับสังเกตดูว่าครับเวลาลบครับเอาห้าไปลบหกไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องไปกระจายสามมาให้ห้าครับ จากสามกระจายมาแล้วนะครับขีดทิ้งเลยครับก็จะเหลือ สองนะครับห้าตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบห้านะครับ คราวนี้สิบห้าลบหกก็จะเหลือเก้าเห็นไหมครับสองลบสองก็จะเหลือ ศูนย์ใช่ไหมครับ ขีดเส้นครับหนึ่งสองขีดเส้นครับท้ายสุดขีดสองเส้น สังเกตดูครับคำนี้คำตอบเราจะได้แล้วครับให้อ่านเหมือนงองูครับให้เราอ่านตัวข้างบนกันก่อนครับก็คือผลลัพธ์ครับ ก็จะได้หนึ่งเศษ นะครับเก้าเห็นไหมครับ แล้วก็เขียนครับหนึ่งเศษเก้าส่วนยี่สิบหกก็เขียนมาครับเห็นไหมครับจะได้คำตอบของข้อนี้ครับ ดังนั้นครับเศษสามสิบห้าส่วนยี่สิบหกก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งเศษเก้าส่วนยี่สิบหกนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวอย่างข้อที่สามนะครับ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ คราวนี้ครับเรามาสรุปบทเรียนกันนะครับที่เราเรียนไปวันนี้นะครับ การบวกลบคูณหารระคนนะครับของเศษส่วนและจำนวนคละ ในกรณีที่มีวงเล็บนะครับ ทำได้โดยให้เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะครับแล้วค่อยนำค่าที่ได้ในวงเล็บ ไปหาผลลัพธ์กับนอกวงเล็บ ในลำดับขั้นต่อไปนะครับ กดติดตาม subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ